คู่ผมเหรอ โอ้โหไม่ถูกกันดีกว่า
เป็นว่าแล้วว่าเจอหน้ากันครั้งแรกก็แบบไม่ถูกกันละ
เพราะว่าเจอกันครั้งแรก
ยิ่งกว่า
ก็ไม่ได้เรื่องแล้ว
อืม
ไม่ถูกใจเชฟ
ไม่ถูกใจเชฟนะครับ
ครับผมแล้วก็ด้วย character ของตัวเชฟเองเนี่ยเวลาเขาทำงานหรือแบบอยู่ในครัวอยู่อะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนจริงจังแล้วก็ตั้งใจมากส่วนในตัวนี้เขาเป็นคนแบบแจ๋วอ่ะ
อืม ปากแจ๋วปากแจ๋วสู้
สู้
สู้สู้กับเชฟโอ
ใช่ โหแตกต่างเนาะ
ต่างกันสำหรับถ้าเป็นตัวผมนี่คือจากเจฟสู่ปาวานนี่คือเปลี่ยนไปมากครับเพราะเจฟจะเป็นแบบบุคคลที่
ใช่
introvert
อืม
อยู่ไม่ค่อยพูดแต่พอมาเรื่องนี้คือปากแจ๋วปากแซบคือแบบทำก่อนแล้วค่อยคิดบางทีครับ
ใช่ ส่วนตัวผมเนี่ยความต่างของอลันกับตัวเชฟเนี่ยเพราะต่างกันตรงที่อลันเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าเคยได้ยินอลันด่าใครไหม
ยังมีความเป็นลุงอยู่หรือเปล่าครับเรื่องนี้
ไม่มีดิไม่มีไม่มีผมโตขึ้นแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โอเค
ผมไม่ใช่ผมโตดิผมลดลงดิ
อ๋อเออ
ก็มีความแตกต่างกันตรงที่ ตัวเชฟเนี่ยมีความจริงจังแล้วก็มีความดุความแบบ
ความเนี้ยบ
ความเนี้ยบ แต่ในอีก part หนึ่งของตัวที่ไม่ได้เป็นเชฟดีกว่าพอแบบถอดชุดอะไรออกฮะก็จะกลายเป็นอีกคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งก็ไม่บอกว่าเป็นยังไงไปดูเอง
บอกเยอะไม่ได้เดี๋ยว
บอกเยอะไม่ได้เดี๋ยว
แม่ดูอยู่
ห้องเย็น is calling
โดน
บอกเลยว่า สาดพริกสาดกระเทียมสาดไปให้หมด
แสบไปหมด
แสบไปหมด
ก็
แสบแน่นอน
ผมว่าดูจาก teaser ก็น่าจะดุเดือดใช่ย่อยเลยครับ
เดือดครับ
ก็ตามผู้กำกับครับ
โห
เอาจริงๆนะ
มันไม่
มันก็ยังพอแบบพอมันก็ยังมีความเขินอายบ้างครับมีนิดนึงนิดนึงแต่พอ
มีนิดนึงมีนิดนึง เพราะวันที่ถ่ายอ่ะซีนแรกที่เราถ่ายเลยอ่ะ เราจูบเลย
อ๋อจุบ
จูบเลย
เลย
อย่างที่พี่หนุ่ยบอก
ใช่ครับพอมาหลังจบสุดท้ายก็
ก็จูบอีก
อยู่ห้องครัวก็
แล้วซึ่งอย่างที่พี่หนุ่ยบอกว่ามันจะต้องแบบมีความดุเดือดความแบบ love scene ก็คือ love scene
คาครัวเลยเหรอ
คาครัว
คือกลิ่นน้ำมันกลิ่นกระทะเนี่ยมันก็หอมในตัวครัวมันนัวแบบนัวแน่นอน
ได้
มีดบาดร้องไงนะ มีบาดร้องไง
ต้องทางนี้ต้องทางของคุณ
อ๋อ เอ้ยต้องทางนี้เปล่า อ๋อมีดบาดเหรอ
มีดบาดร้องไง
อ๋อโอ้ย
ถ้ามีดบาดหลายที
โอ้ยโอ้ย ชงอะไรมาครับเนี่ย
แปลก
ในครัว กังวลไฟครับ
อืม
เพราะเตาแก๊สที่ในครัวเนี่ยจะเป็นเตาแก๊สที่แบบไฟจะแรงกว่า
ใช่ใช่ แรงกว่าปกติครับแรงกว่าปกติ
บ้าน แรงมากแล้วเวลาเราถ่ายเราอะไรเงี้ยต้องค่อนข้างที่ต้องใช้เวลา
เพราะว่าตอนเวิร์กช็อปนี่ไฟมันจะไม่แรงมากครับแต่พอแบบไปถ่ายจริงครัวที่เขาใช้จริงๆอ่ะไฟค่อนข้างแรงมากครับตอนนั้นโอ้โหพี่สายแบบมือพองเลยตรงนี้
ใช่ใช่ แรงแรง ไม่พองแดงเฉยๆโอเค
เออเอาก็พองนั่นแหละ
พอแต่ยุบละ
อยู่ออกอยู่ สมหวังแล้วก็ได้เล่นตรงไหนก็สมหวังแล้ว ครับ
สมหวังที่ได้เล่นด้วยกัน
ใช่
แต่ในเรื่องนี้ก็คือตีกันนะ
ตีกันเอาที่ว่าเกลียดที่หน้ากันดีกว่า
โอ้โหคือเจอครั้งแรกก็คือไม่ชอบหน้าเลยเมทัศน์คนนี้นะครับเพราะว่าด้วยความของตัวเจเจอะไรเงี้ยไม่ชอบแบบว่าคนที่มาดูถูกแล้วยิ่งเขาเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนเราที่เป็นปาวานแบบ
ในเรื่อง
ใครมาทำอะไรหรือเปล่า
แล้วคุณอะไปดูถูกเขาผมก็เลยยิ่งแบบ ทะเลาะกันเลยไม่ชอบหน้าเลย
อาจ จะดูแพงก็ได้ผมมีเงิน
ก็เนี่ยแหละเพราะคุณมีเงินไงผมเลยไม่ชอบไง
เวลาตึงร้องไง
ตึงโห
ตึงร้องไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแทน
เอาไม่ได้ร้องฟินเหรอ
ไม่
เฮ้ย
อ๋อเขาดูแล้วนี่หว่า
ดูแล้วไง
ก็ลองครับผม
ก็มีเรียนเวิร์กช็อปครับก็ไปเรียนเวิร์กช็อปกับแบบคุณหมอที่แบบทำกายภาพจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ผมก็ไป work จริง
เนี่ยต้องใช้เขาด้วย
โดนนวดจริงๆได้ครับ
ก็โดนจริงๆแบบ
ตั้งแต่เวิร์กช็อปเลยเราก็มาเราก็ไม่นวดเราก็เรียนไปกับกาฟิลด้วยว่าเราต้องทำแบบการบริหาร
ว่าผมก็แบบว่ายังแบบอยู่ในช่วงแรกที่แบบเก๊ๆกังๆอะไรเงี้ยกลัวแบบเพื่อนจะเจ็บหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า
ซึ่ง
ช่วยกันไป
เจ็บ จริงๆแล้วเจ็บมากเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ยืด
เจ็บเพราะ กลัวจับโดนอย่างอื่นมากกว่า
เฮ้ยจับโดนอะไรครับเนี่ย
จับ
หมายถึงเส้นเอ็น
โดน
อ๋อเอ็นขาอะไรอย่างงี้
เราต้องพูดมาติดกันเส้น
อ๋
เส้นเอ็นอ๋
เอ็น
ออุ้ย
อ
อ๋อ
ใจหายวาบเลย
เออก็เป็นเอ็น
เอ็น
หึ
ขา
ใกล้ๆกันครับใกล้ๆกัน
ครับ
และอีกสามคนต้องไป
ก็มีบ้าง เพราะว่าพ่อแม่เราก็ทำธุรกิจ แล้วก็เราก็อยากมีธุรกิจบ้างแต่พอมาซีรีส์นี้เราก็คือเหมือนได้ work กับอะไรใหม่ๆมันต่างจากคิมคิมก็จะเป็นแบบตัวละครที่มัน หล่อแล้วก็แบบ หน้าตึงๆหน่อยแต่ว่า
หล่อภาพบุรุษ
สุภาพบุรุษแต่ว่าความของเมทัศน์ก็จะมีความแบบ กวนๆเข้ามานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังมีความแบบมาดผู้บริหารขึ้นหน่อยก็ค่อนข้างที่จะยากมั้งนะ
ก็คือเล่นเป็นตัวเองถ้าพูดอย่างนี้
เล่นก็อาจจะเล่นเป็นตัวเองครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง
ผมนะปาวานโอ้ค่อนข้างไกลตัวครับผมเป็นคนที่แบบปากไม่แจ๋วเท่าไหร่จริงๆแล้วใช่ไหม ไม่ คือโยนไปนี่คือไม่ตอบอะไรเลยครับ
แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่
เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องอยู่
อ๋อก็จริงๆก็เป็นอีก part หนึ่งครับอีก part หนึ่งที่แบบเป็นอีกตัวตนหนึ่งก็แบบเอ้ยคนเป็นแบบนี้เหมือนกันนะเป็นคนกวนๆน่ารักน่ารัก
อ่า มีความมีมุมนี้
มีมุมนี้เหมือนกันก็ได้เอาออกมา explore ออกมาใช้
อ่า
ก็มีไกลตัวบ้างใกล้ตัวบ้างครับ
ก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะ match กับชีวิตจริงบ้างเพราะว่ามันอาจจะเขาเรียกว่าไม่ไกลกับ character ของพวกเรา
ใช่ ไม่ได้ไกลอืม
จะดูไม่ยากจนเกินไปด้วยเวลาที่ค่อนข้างที่จะแบบปุ๊บปั๊บพวกนี้นะครับ
ใช่
ใช่ครับ
รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว
เมื่อกี้แม่บอกวันไหนนะ
5 กรกฎาคม
5 กรกฎาคม
5 กรกฎาคมครับผม
ครับผม
ได้รับชมกันแน่นอนเพราะว่าพวกเราจะเร่งทำให้
ครับผมจะได้ให้ทุกคนได้ติดตามแน่นอน
ครับ ใช่ครับผม
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนะครับทางช่องวัน 31 นะครับวันที่ 5 กรกฎาคมนะครับ
ครับผม
เฮ้ย
ให้คนนี้เล่าดีกว่า
ผม
เขาขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะครับทุกคน
จริงเหรอพี่ถามจริง
ใช่ครับ
ครั้งแรกในชีวิต
ใช่
ท
พี่
ริปนี้ให้พลพูดเลย
ใช่
ทริปนี้ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าครั้งแรกที่แบบก้าวไปสุวรรณภูมิพอเข้าเกตปุ๊บทุกอย่างคือสิ่งที่ใหม่สำหรับผมทุกอย่างเลยคือส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านซะส่วนใหญ่ครับไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนหรือเดินทางต่างประเทศครับก็เลย
อืม
ครั้งนี้ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีครับได้ไปทำงานแล้วก็เหมือนได้ไปแอบไปเที่ยวในตัวด้วย
นิดหน่อยอืม
ก็ที่แรกที่ไปก็คือฮ่องกงเลยครับ
ครับ
ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆเพราะว่า มันทุกอย่างมันใหม่เข้าไปคือใหม่ ไม่รู้จะทำตัวยังไงถือพาสปอร์ตควรจะให้ยังไงเสียบตรงไหนดีคือโอ้โหถ้าได้ติดตามIG
อ่า
DJ พี่ชอตนะครับ
อ่า
spoil ไม่เป็นคนกลัวครับแค่เป็นคนไม่เคยขึ้นแต่ว่าพอมันทุกอย่างมันใหม่ผมรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเอาจริงเหมือนไปโรงเรียนครั้งแรกเลยจริง
อืม
มันตื่นเต้นมากๆครับกลัวไม่ผ่านตม.ครับ
โดนอะไรเหรอ
คือ
โดนเช็คไหมวันนั้น
เขาถามอยู่ครับเขาถามเช็คขอใบ work permit หน่อย
อ่า
ผมก็พี่ครับยื่นให้เอาหมดเลยไหมครับเอาหมดเลยก็โอเคครับผมก็เลยให้ไปหมดเลย
นี่
ซึ่งตรงนี้เราดูมีพิรุธสุดแล้วนะ
เอาเลยครับ
มือสั่นอะ
คือก็แอบเลิ่กลั่กหน่อยครับเพราะเราแบบได้ยินเกียรติศักดิ์ล่ำลือว่าแบบการเข้าตม.บางทีแบบมันยากนะมันอะไรนี้แล้วถ้าเกิดเขาโหพูดแบบแรปภาษาอังกฤษมาผมก็slow
มันยากมันยาก
speak นะ slow speak หน่อย
บอกครับบอก
รู้
แต่ ไม่ได้ดูเขาจะตื่นเต้นอะไรนะเขาก็เดินถ่ายไปทั่วเขาเดิน
อันนี้เรียกว่าตื่นเต้น
ขึ้นตื่นเต้น
เออรอเข้า gate เข้าอะไรเขาก็ถ่าย
ไม่คือเขา
อะไรนะพอนั่งถ่ายวิวถ่ายอะไรของเขาไปเรื่อยไม่ต้องห่วงเพราะว่าคือเขาอะไม่ได้กลัวความสูงไม่ได้อะไรอย่างงี้
ตื่น แค่เงียบ
ไม่คือ
แต่ว่า
ผมว่า
ยกมือถือขึ้นมาถ่าย
เออ
เอาจริงๆแล้วผมมันตื่นเต้นนะแต่ผมเก็บทรงจริงๆผมไม่อยากให้ดูมันเดือดๆเป็นคนแบบเดือดๆแบบเฮ้ยไม่เคยเราก็ต้องมาวางมาดหน่อย เอาจริงๆนะครับทุกคนที่ไปทริปนี้ช่วยผมทุกคนเลย
อ่า
โดยเฉพาะพี่สายคือจะนั่งข้างผมเลย
อ่า
ผมจะถามว่าพี่ไอหูฟังนี่เสียบรูนี้ถูกไหม
มันมี
มันมี
ไอล็อกอะล็อกตอนไหนถอดตอนไหน
อ่า
อ่า
ห้องน้ำนี่เดินไปยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นครับแต่ว่า
อ่า
โดยรวมทั้งหมดสนุกมากๆครับ
ครับประเทศแรก
ใช่ครับ ประเทศแรกที่ไปก็โอ้โหไปถึง
เย็นมาก
อากาศค่อนข้างเย็นครับ
เย็นมาก
เย็นอากาศดีอากาศดีเลย
ตอนแรก
อากาศดีดีเหรอ
ดี
ดีนะไม่สำหรับ
เย็น
ดี
ผมดีนะ
ดีที่เหงื่อ
เออดีที่เหงื่อไม่อันนี้ก็ดีครับเออก็
ไม่แต่แฟน แฟนเขา
แฟนๆให้การต้อนรับดี
ดีมาก
ดีมากครับ
ครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่สนามบินเลยเนาะ
อืม ตั้งแต่สนามบินใช่มารอรับสนามบินแล้วก็ตอนขากลับเนาะขากลับก็ไปส่ง
สนามบิน ขากลับ ก็มาส่งกันเกินครับ
ก็เกินคาดนะแฟนๆทุกคนทุกโชว์มีส่วนร่วมกับ
อืม
เรียกว่าเสียงกรี๊ดอะไร
ใช่
ใช่
เงี้
ครับ
ใช่ใช่
ยมีส่วนร่วมหมดเวลาพูดคุยเขาก็แบบตอบกลับอะไรเงี้ยก็
อืม
ชื่นใจจริงไม่ได้กดดันขนาดนั้นเพราะว่าที่ไทยเราแบบเราก็เต็มที่
อืม เราก็เต็มที่
มากๆแต่ว่าเหมือนเราไปแบบตั้งใจไปมอบความสุขให้กับทุกคนอยู่แล้วมันก็แบบลดความกดดันตรงนั้นไป
แต่ว่ามันก็จะมีความตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็น
ใช่
First Asia Tour
อืม
ที่แรกก็จะแบบเฮ้ยเราจะทำยังไงกันดีวัฒนธรรมของเขาจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่แบบ ระบบการทำงานของเขาทีมงานเขาจะเป็นยังไงจะเหมือนบ้านเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอ๋อมี
ใช่ มีครับ
มีการ
ครับ
มีบ้างครับ
แจ้งใช่
มีว่าแบบว่าจริง culture เขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะได้แบบบางทีเรา
เป็นยังไงบ้าง
รู้ไปเบื้องต้นก่อน
ใช่ครับ
รู้ไว้แล้วก็ระวังไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ก้าโหไหม
แต่ก็โห
สายก้าโห
<laughs> สวัสดีเออ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสายก้าโห
สวัสดีแต่ก้าโห โอ้ยเขาสอนเอาจริงเราอยู่บนเวทีเขาพูดขึ้นมาบน
เขาสอนเลยนะ
ใช่ใช่เขา
เวทีเลย
ใช่
สอน
ตอนนี้เขาสอนปุ๊บใช่ไหม
เออ
จำหน้าปุ๊บพอพูดหลังปุ๊บ
พูดตามปุ๊บลืมแล้ว
ลืมละลืมไอ้ด้านหน้าละ
ลืม
ด้านหลังอะไร
พูดอะไรละ
นี่มันต้องมีคำที่เราจำได้บ้างพี่
ต่ายก้าโหผมจำได้แม่นสุด
ต่ายก้าโหใช่
เพราะว่าพูดตลอด
พูดทั้งวัน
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 เฮ้ยนี่ไหลไหลไหล
หลาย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 
หลายหลายหลายแปลว่า
หลายหลายแปลว่าอะไร
เหมือนว่าเร็วๆปะเร็วๆใช่ปะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเร็วๆอะไรสักอย่าง
เปลี่ยนเร็วๆประมาณนี้
ประเทศต่อไปไป
ไป ญี่ปุ่น
เหมือน
ญี่ปุ่น
ครับญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
แฟนก็ตื่นเต้นอีกครับ
อืมก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอีกครับถึงจะคือเป็นเรื่องที่ผมหนักใจมากแล้วคือผมต้องรักษาหุ่นตอนนี้ แต่ว่าแต่ละประเทศคือเหมือนมันเป็นการเรียนรู้ใหม่ๆผมก็อยากจะลองชิมอะไรใหม่ๆ
อ่า
แล้วญี่ปุ่นนี่ขึ้นชื่อเรื่องของหวาน ผมก็
อุ๊ยอาหารทุกอย่าง
อาหารโอ้โห
ทุกอย่าง
ปลาดิบ
ทุกอย่าง ปลาดิบซูชิ
ทุกอย่างที่ทำให้อ้วนอ่ะ
เอาจริงไม่ใช่แค่คนหรอกพวกเราทุกคนแหละ
เออ
เอ้ยไปฮ่องกงผมได้ลองกินนะเนี่ยด้วย
อันนี้
อ่า
เต้าหู้เหม็น
เต้าหู้เหม็น
โอ้แบบตื่นอันนี้ก็
เหม็นสมชื่อ
ผมลองละเหม็นสมชื่อจริงๆแต่ว่าพอราดซอสก็เอ้ยอร่อยมากๆเตรียมตัวเลยครับแต่ละประเทศผมจะไปชิม
อืม
signature ของแต่ละประเทศเลย
อ่า
เตรียมอะไรพิเศษใช่ไหมครับก็เตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อมแล้วก็คือทุกประเทศแต่อย่างล่าสุดที่เราไปเราก็ตั้งใจแบบตั้งใจไปสนุกกันมากกว่า
ใช่ครับ
ตั้งใจไปสนุกเราอยากแบบว่าไม่อยากกดดันตัวเองมากใน plan ที่มีต่อไปเนี่ยเราก็ตั้งใจสนุกเพราะว่าจะได้ไม่กดดันตัวเอง
ผม
อาจจะมีแบบว่า
แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดกัน
ภาษาเนาะแบบทักทายเล็กๆน้อยๆที่แบบเตรียมไปแฟนๆแต่ละที่
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
แต่ละที่เป็นยังไงบ้าง
ไอชื่นใจจริงๆเราพูดคำเล็กๆน้อยๆเขาก็ดีใจแล้ว
ใช่ครับเขาได้ยินเขาก็ดีใจครับ
อืมใช่
เนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคัรับขอบคุณครับ
บ